เราต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมนายดีดิวร้อย มาต่อกับเกม Honkai Star Rail จาก part ที่แล้วต่อ เรามาฟังความจริงกับคุณซูบารุหรือไอหุ่นกระป๋องกันดีกว่า
性格に関するデータ
จากการข้อมูลและการ
音声記録の整理終了。
ยืนยันบันทึกเกี่ยวกับเนื้อร้ายเรียบร้อยแล้ว
すぐに閲覧する
ให้ดึงออกมาเลยไหมผู้มาเยือน จัดมาเลย
データベース呼び出し要求
ขอดึงข้อมูลหมายเลขหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดห้า
ナンバーいちさん
ระดับข้อมูลความลับสูงมาก
いちななご。データ呼び出し完了。
การดึงข้อมูลได้รับการอนุญาตแล้ว
再生開始。
กำลังเปิด ท่านผู้พิพากษาที่อยู่ตรงนั้นตรงหน้าของท่านคือผลการวิจัยหลายๆปี มีหลักฐานอย่างแน่ชัดว่าสิ่งที่เรียกว่าเนื้อร้ายคือต้นเหตุของภัยพิบัติทั้งหมด คงยากที่ผู้คนจะยอมรับและบทสรุปแบบนี้ได้นะด็อกเตอร์ ถ้าพวกเขารู้ว่า ผู้ยิ่งใหญ่เป็นคนเปิดใช้งานสิ่งนี้แล้วทำให้โลกนี้ลมหนาวนิรันดร์ปกคลุมแล้วก็ มันคือความจริงนายท่าน ความจริงไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ตามความเห็นของคนส่วนใหญ่แล้ว รายงานวิจัยที่อยู่ตรงหน้าท่าน เป็นผลจากหยาดเหงื่อของเหล่านักวิจัยที่เก่งที่สุดในเบเรบรูท่านควรจะเชื่อผลการวิจัยนี้ ฉันไม่เคยสงสัยในตัวคุณเลยด็อกเตอร์ ตรงกันข้าม ฉันมั่นใจในผลลัพธ์นี้ ที่พวกคุณได้รับอย่างไร้ข้อกังขา ตั้งแต่ตอนที่ฉันขึ้นรับตำแหน่ง เสียงนั้น เสียงของพวกเขาก็แหลมเข้ามาในหัวฉัน อยู่ตลอดเวลาไม่หายไปไหน ฉันไม่ควรพูดถึงเรื่องนี้กับคุณ กลับมาที่เรื่องงานวิจัยของคุณดีกว่าด็อกเตอร์ ฉันไม่สามารถเผยแพร่งานวิจัยให้กับผู้อื่นได้ เว้นเสียแต่ว่า เว้นแต่ว่า เว้นแต่อะไรงั้นเหรอ นายท่าน เว้นแต่เสียแต่ว่า พวกคุณจะหาทางทำลายเนื้อร้ายให้สิ้นซากได้ เข้าใจแล้วในนามของอนุรักษ์ ผมจะทำภารกิจนี้ให้สำเร็จอย่างแน่นอน สิ้นสุดการบันทึกข้อมูลหมายเลขหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดห้าต่อไปจะเปิดข้อมูลหมายเลขสองสี่แปดศูนย์ไอ้สองสี่แปดสามศูนย์โยฮัตชิซันเซล
わかりません。
ด็อกเตอร์ ฉันไม่เข้าใจเลย ทำไมต้องเอาผลงานวิจัยสุดล้ำค่าพวกนี้ไปซ่อนด้วย นี่คือ นี่เป็น เอ้ยนั่นเป็นถือเป็นเลือดเนื้อของคุณเชียวนะ <coughs> เจ้ายังเด็กนัก เด็กน้อย ต้องมีสักวัน สักวันหนึ่งที่เธอจะเข้าใจ ผู้พิทักษ์สูงสุดมองไกลมองการไกลกว่าเราทั้งคู่ การตัดสินใจทั้งหมดก็เพื่อความปลอดภัยของเปโดเปโดทั้งนั้น ฉันแค่รู้สึกเสียดายที่งานวิจัยของเรามีอุปสรรคและผลวิจัยของคุณต้องถูกฝังในกองหิมะ <coughs> ไม่ต้องเสียดายไปหรอก เธอยังมีเวลาอีกมากมายเพื่อเมื่อพวกเธอพบวิธีทำลายเนื้อร้ายแล้ว ความพยายามของเราจะไม่สูญเปล่า สิ้นสุดการเปิดข้อมูลหมายเลข สองสี่แปดสามศูนย์ ต่อไปจะเปิดข้อมูลหมายเลข ห้าเจ็ดหกหนึ่งสี่ เดท
ナンバ
โกนันก็คืออิชิยง นี่คือทำไมถึงยังมีหุ่นยนต์อีกล่ะ นี่คือหุ่นยนต์คุ้มกันสมัยด็อกเตอร์ยังมีชีวิตอยู่ว่าก็ว่าหุ่นยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องจักรต้นแบบที่เก็บรักษาไว้ตั้งแต่สมัยสงครามครั้งใหญ่ ตั้งแต่ที่ด็อกเตอร์และผู้ช่วยของเขาเสียชีวิต มันก็อยู่ที่นี่มาตลอดไม่ขยับแม้แต่ก้าวเดียว โอ้ อย่างนั้นเอง เอาล่ะ มาเริ่มหากันเลยดีกว่า เราต้องหาผลการวิจัยของด็อกเตอร์ให้เจอทั้งหมด เจอแล้วท่านผู้พิพากษา เอกสารทั้งหมดอยู่นี่ อืม เยี่ยม งั้นก็พอแค่นี้แหละ ท่านผู้พิทักษ์ท่านผู้พิทักษ์ เราจะทำไงกับเจ้านี่ดี อ่า ถ้าทำลายก็อาจจะเป็นการสูญเปล่า งั้นก็หาคนมารีเซ็ตระบบแล้วก็ส่งมันไปที่เมืองด้านล่างจะดีกว่า ฉันได้ยินมาว่าทีมพัฒนากำลังขาดแคลนหุ่นยนต์ที่มีความสามารถในการป้องกันอยู่พอดี รับทราบนายท่าน ขอโทษด้วยด็อกเตอร์ แต่ผลลัพธ์เหล่านี้ต้องให้ผู้สร้างเมืองจัดการด้วยตัวมือ ด้วยตัวเอง สักวันหนึ่งจะต้องมีคนมาเติมเต็มความปรารถนาของพวกคุณอย่างแน่นอน สิ้นสุด ปิดข้อมูลของ ห้าเจ็ดหกหนึ่งสี่ สิ้นสุดการแสดงข้อมูล
再生完了。
ความจริงถูกเผยออกมาอย่างหมดเปลือกแล้วสินะ อ่า พวกเขาหาทำลาย
それから
จากสถานการณ์ปัจจุบันแล้วดูเหมือนว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาก็ทำไม่สำเร็จ
今の状況を見るに、彼らが成功することはなかった。今
ตอนนี้เหลือแค่คำถามสุดท้ายแล้ว
残る疑問は一つだけだな。
ว่าทำไมท่าทีของ
なぜカカリアは急に考えを変えたのか。
นาคาเลียถึงเปลี่ยนไป บูริเนีย เธอโอเคหรือเปล่า
大丈夫。
ฉันไม่เป็นไร ฉันแค่รู้สึกเหมือนหัวนิดหน่อยนะ
少しクラクラするだけ。
ข้อมูลนี้อาจจะหนัก ทำไมท่านแม่ถึงบอก บางทีท่านแม่อาจจะไม่รู้เรื่องหรืออาจจะ อย่าหลอกตัวเองอีกเลยบูโรเนีย ได้เวลาที่เธอต้องตัดสินใจแล้ว อ่า และคุณ คุยกันหน่อยได้ไหม ฉันรู้ว่าทุกคนต้องใช้เวลา ในทำเอ้ยทำความเข้าใจข้อมูลเหล่านี้ แต่พวกเราต้องรีบตัดสินใจกับแผนการขั้นตอนต่อไปแล้วนะ เส้นทางสู่เมืองด้านบนอยู่ใกล้แค่เอื้อมแล้ว และคุณขอบคุณมากนะ ความพยายามของพวกเธอทำให้ เมืองด้าน ล่างมีความหวังอีกครั้ง ตอนนี้ตอนที่พวกเราคงทำได้แค่อธิษฐาน แต่ความหวังนี้จะนำถึง ซึ่งโอกาสในการมีชีวิตรอด พวกเธอมาช่วยได้ถูกเวลาพอดีขอบคุณนะ คราวนี้เธอต้องขอบคุณซัมโปะแล้วล่ะ ต้องขอบคุณข้อมูลของเขา พวกเราถึง มาได้ถูกเวลาพอดี ในฐานะหัวหน้าของ องค์กรฉันไม่สามารถพูด ทนดูพวกเธอต่อสู้เพื่อเมืองด้านล่างเฉยๆ โดยไม่ช่วยอะไรได้นะ เอ๊ะ คุณหมอเป็นหัวหน้าของ องค์กรกันเหรอ แล้วคุณลุงคนนั้นล่ะ เป็นผู้รักษาการแทนตำแหน่งของฉันน่ะ เขาช่วยฉันจัดการเรื่องต่างๆ ในเมืองด้านล่างตลอด มาตลอด ต้องขอบคุณความขยันขันแข็งของเขา ฉันจึงมีเวลาดูแลชีวิตของผู้คนเมืองด้านล่างและพยายามช่วยทุกคนให้ มีส่วนหนึ่ง ฉันก็เตรียมแผนการต่อสู้กับ เซโรเบโลมาตลอด การปรากฏตัวของพวกเธอทำให้แผนการของฉันที่เตรียมมานานเป็นอันต้องล้มเลิกไป ซึ่งต้องขอบคุณพวกเธอสำหรับเรื่องนี้ด้วย ไม่ต้องขอบคุณหรอกนี่คือสิ่งที่ฮีโร่ควรทำอยู่แล้ว เราทำตัวเองทั้งนั้นไม่เห็นแก่คนอื่นขนาดนั้นหรอก นอกจากขอบคุณแล้วมีอะไรที่ จับต้องได้หน่อยไหม เมื่อไหร่ที่เมืองด้านล่างได้รับอิสรภาพผู้คนจะยกย่องพวกเธอในฐานะฮีโร่อย่างแน่นอน ถึงแม้แต่ตอนนี้ซูวาโร่จะไม่ ปิดกั้นอีกต่อไปแล้ว แต่ผู้คนในเมืองด้านล่าง ยังไม่สามารถไปเมืองด้านบนได้อยู่ดี ผู้พิทักษ์สูงสุดจอมเลือดเย็นคนนั้น ใช้คำหลอกลวงและกลอุบายเพื่อแยกเมืองด้านบนและด้านล่างออกจากกัน ถ้าเธอคนนั้นรู้ว่า มีการเปลี่ยนแปลงในเมืองด้านล่างแล้วก็ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น สำหรับองค์กรแล้วเราต้องการเวลาเพื่อเสริมกำลัง ตัวเองมากกว่านี้ มาถึงขั้นนี้แล้วพวกเธอจะถอนตัวกันเหรอ ลำพังแค่พวกเราคงยากจะรับมือกับผู้พิทักษ์ได้ แน่นอนอยู่แล้ว ฉันเข้าใจจุดนี้ดี แต่ฉะนั้นฉันเลยส่งคนที่ไว้ใจได้ไปกับพวกเธอยังไงล่ะ เซล่า
君たちの前では態度に出してないのかしら。
ต่อหน้าพวกเธอเซล่าคงไม่แสดงออกใช่ไหมล่ะแต่พออยู่ตามลำพังกับเซล่าแสดงออกให้ฉันเห็นว่า
彼女は一緒に行動したいと私に強く願う姿を見せてくれたわ。
อยากจะไปกับพวกเธอมากเชียวล่ะ
ゼーレは
อย่ามองแต่ทางที่
普段は無頓着に見えるけど、
ไม่แคร์อะไรของเซล่าเชียวล่ะเพราะเซล่าเป็นคนที่มีไหวพริบ
彼女の心の中には鏡があって、
และสามารถแยกแยะสถานการณ์ได้อย่างชัดเจนเลยล่ะ
全ての善悪をよく理解している。それに偵察が得意で、
เซล่าถนัดเรื่องการลาดตระเวนมีความคิดที่ปราดเปรียวมีความเด็ดเดี่ยวเซล่าต้องช่วยพวกเธอได้แน่อีกอย่างตอนนี้
頭の回転が速く決断力もある。力になるわ。加えて
เธอก็มี
君たちにはブローニャもいるでしょ。
โบเนียอยู่ด้วย เธอโยมอยู่ฝั่งฝั่งเราแล้วเหรอ เรื่องนี้ค่อนข้างกระทบกับ ความรู้สึกของโบโลเนียอยู่นะ
確かにそうね。
เธอพูดถูกแล้วแต่ถ้ามี
でも
เซล่าอยู่เคียงข้างโบโลเนีย
ゼーレがそばにいるから
ก็ต้องดีขึ้นแน่นอน
必ず立ち直るはずよ。そうだ。
และคุณเธอคงไม่ได้พักผ่อนมานานแล้วสินะ
君たちずっと休んでいないわよね。
ฉันได้ยินว่าตั้งแต่กลับมาที่เมืองพวกเธอก็เอาแต่วิ่งเต้นเพื่อให้เจอกับซูบาโร่จนไม่ได้พักผ่อนกันเลย
リベットタウンから帰ってきてスバローグに会うため奔走してたし、ずっと忙しかったんじゃない？体は革命の資本よ。
สุขภาพร่างกายคือสิ่งสำคัญนะ
ここで体調を壊したら元も子もないわ。
และมันไม่ควรจะพังไปเสียก่อนเรื่องเซเวโร่
スバローグとロシンは遅延に任せて、
และเรื่อง ปล่อยให้ทางองค์กรของเราจัดการละกันพวกเธอกลับไปพักผ่อนให้เต็มที่เถอะ
君たちは戻ってよく休みなさい。運が味方をしてくれれば、
ถ้าโชคดี ถ้าโชคเข้าข้างเรา
明日には上層部に行けるわ。
ไม่แน่ว่าพรุ่งนี้พวกเธออาจจะสามารถกลับไปสู่เมืองด้านบนได้ โอ้อะไรเนี่ย ว้าว มันคืออะไร เอาล่ะ ไปไหนต่อ โอ้ ได้อะไรมา โอเค เอาล่ะยังพอมีเวลาเหลือ อากาศราวกับว่าร้อนนอนอ้าวขึ้นมาทันใดสายลมเหนียวเหนอะโดยยึดเท้าเอาไว้แล้วทำให้คุณรู้สึกไม่สบายตัวสมดุลเสียงกระซิบไร้อารมณ์ดังขึ้นจักรวาลควรจะสมดุลเสียงสะท้อนดังขึ้นเบาๆครั้งที่แล้วครั้งแล้วครั้งเล่าราวกับว่าดนตรี นั่นใครพูด ผู้ตัดสินแห่งความสมดุลจะมอบบททดสอบให้แก่คุณ เสียงสะท้อนยังดังคนดังต่อไปความสมดุลของโลกจงแสดงพลังของคุณเพื่อให้เราตัดสิน ผู้คนแข็งแกร่งจะได้รับโอกาสส่วนผู้อ่อนแอจะได้ รับการพักผ่อน ผ่านการทดสอบและพิสูจน์ว่าพลังของคุณได้สั่นคลอนตาชั่งสวรรค์เสียงนั้นพูดขึ้นโลกเปลี่ยนไปเพราะเหตุใด และนำมาซึ่งนำมาซึ่งสมดุล คุณจะได้เผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งปริศนาที่ยากขึ้นและสิ่งตอบแทนก็จะมากขึ้นกว่าเดิม อะไรวะเนี่ย สมดุลเสียงสะท้อนซ้ำๆไม่หยุดคุณจะได้พบกับการทดสอบอีกแล้ว ช่วยอธิบายให้รู้เรื่องหน่อย อ่าช่วยอธิบายให้รู้เรื่องหน่อย เสียงนั้นไม่ตอบกลับ นี่คือความยากแบบไดนามิกที่ว่ากันงั้นเหรอ ฉันปฏิเสธบททดสอบอะไรนั่นได้ไหม เสียงนั่นไม่ได้ตอบกลับมา แต่หลังจากที่ผ่านไปครู่ใหญ่ๆก็พูดขึ้นว่า นี่คือทางเลือกของคุณ เสียงกระซิบนั้น แต่ความสมดุลต้องรักษาไว้ ช่วยพูดให้ชัดๆหน่อยได้ไหม มันมีประโยชน์ยังไง คุณจะได้รับมากขึ้น เสียงตอนนี้ตอบกลับว่าวัตถุทั้งหลายสิ่งที่เกี่ยวกับวิญญาณ สิ่งที่นับได้และสิ่งที่นับไม่ได้ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับพลังและนำซึ่งความสมดุล โอเค เพื่อความสมดุล สมดุลเสียงนั้นดังขึ้นซ้ำอีกครั้ง คุณสัมผัสได้ว่าความซาบซึ้งจากน้ำเสียงและอารมณ์นั้น โลกจะเปลี่ยนไปเพราะเหตุผลนี้ เชี่ยอะไรคือความสมดุล อะไรฟะน่ะ อ่าคลิปนี้ก็ต้องขอกลับไปเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณจ้า ไปกันต่อ ในที่สุดเรื่องต่างๆของเมืองด้านล่างก็จบลงแล้ว จะไปหาเนื้อร้ายสักที แต่พอนึกย้อนกลับไปแล้วรู้สึกผิดกับคุราร่าเหมือนกันนะ ตอนแรกเรารับปากว่าจะเจรจากับเซเวอร์ดีๆ
交渉するって約束したのに。
ก็เซเวอร์เปิดก่อนนี่นะ ขอโทษด้วยที่ไม่สามารถเกลี้ยกล่อมเขาได้ พอดีลืมใส่คารมในการพูดลงไปด้วยนะ
俺たちにそんな訓練はないだろう。
เราไม่มีลูกไม้นั้นสักหน่อย ฉันไม่ได้ตั้งใจจะพูดให้พวกเธอรู้สึกแย่หรอกนะ แต่ถ้ามองในแง่ดี ผลที่ออกมาในตอนนี้ก็ไม่เลวนะ ทุกคนต่างก็รู้ว่าเนื้อร้ายคือต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมด และยินดีช่วยเราเต็มที่ และภารกิจก็เป็นไปอย่างราบรื่น
しかし
แต่ยังมีอีกเรื่องที่ยังไม่แน่ชัดอย่างเช่น
ああ、
นั่นสิ จู่ๆท่าทีของเธอก็เปลี่ยนไป จะต้องมีเหตุผลบางอย่างอยู่เบื้องหลังแน่ๆ
それに
อีกอย่าง
俺たちはまだ
เราก็ยังไม่รู้ทิศทางของ
的な座標と方角を
ทิศทางและพิกัดแน่ชัดของเนื้อร้ายเลย
今ある手がかり
เบาะแสที่อยู่ตอนนี้ยังไม่สมบูรณ์มากพอ
せることはでき
อันนี้จริงฉันฝันมาหลายครั้งแล้วนะ
夢？
ฝัน อ๋อ ฉันจำได้จำได้ อ๋อ ฉันจำได้ ฉันจำได้ ก่อนหน้านี้เธอเคยบอกว่าฝันแปลกๆด้วย
さんかいとも同じ内容で
ความฝันทั้งสามความฝันทั้งสามครั้งเกิดขึ้นแบบเดียวกันในฝันคาโคเดียกับเสียงของอีกคนอยู่ด้วย
然で済ませるには
ถ้าจะบอกว่าบังเอิญก็ประหลาดเกินไป
もしかしたら
ฉันว่าบางที
それらの夢は無秩序な空想ではなく、
ภาพเหล่านี้อาจจะไม่ใช่แค่ความเพ้อฝันของเธอก็ได้นะ
何らかの法則があるんじゃない。
มันอาจจะมีบางอย่างที่ซ่อนอยู่และเธอเอาแต่ฝันแบบนี้ซ้ำๆก็เพราะ
お前だけが繰り返し同じ夢を見る。その原因は
もしかして
เพราะ
彼女の体内にある
มีเนื้อร้ายอยู่ในตัวเธองั้นเหรอ
俺はそう推測する。
ฉันเดาเอาน่ะแต่ก็พิสูจน์ไม่ได้อยู่ดี
だが証明はできない。
え、
เอ๊ะ
それじゃわからないのと一緒じゃん。
งั้นก็เท่ากับไม่ได้พูดว่า
地上に戻ったらどうするの？
แต่หลังจากกลับไปที่เมืองด้านบนแล้วจะทำไงต่อดีพวกเราพูดกับ
散々話し合ったけど結局何の結論も出せてないし。
มาครึ่งค่อนวันแล้ว เล่นตื่นเต้นไปหมด แต่รู้สึกเหมือนไม่ได้ข้อสรุปอะไรเลย
塵も積もれば山となるだ。
เม็ดทรายเล็กๆก็สามารถสร้างเป็นหอคอยได้
今日のところはもう休んで、
คืนนี้พักผ่อนก่อนไว้พรุ่งนี้ค่อยไปหา
明日また地縁の者たちと相談しよう。
เกี่ยวกับองค์กรกันแล้วกัน
それに
ยิ่งไปกว่านั้น
まだ重要人物との話し合いが済んでいない。
ยังมีตัวตนที่สำคัญอีกหนึ่งคนที่ยังไม่ได้คุยด้วยเลย ความสัมพันธ์ของเธอคนนั้นกับ
彼女とカカリアの関係が
คาเรียอาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการแก้ไขด้วยก็ได้นะ
状況を打開する鍵になるかもしれないな。
ว้าว โอ้ธุระวันนี้ของเสร็จแล้วเหรอฉันทำซุ้มเห็ดมาแล้ว เราอยากพักผ่อนสักหน่อยนะ กลับมาแล้วเหรอ ยินดีต้อนรับพวกเธอบอกว่าช่วยแก้ปัญหาไปโลเยี่ยมเลย เจอเรื่องอะไรต่างๆมาขนาดนั้น เหนื่อยแย่เลย มากินอะไรสักหน่อยแล้วก็ไปพักผ่อนเถอะ ฉันต้องการนอนพักเต็มๆเลย อ่า อ้าวเอาละเอาละวันนี้ก็พอแค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า